ครับ สวัสดีนะครับผม วันนี้ก็มากะ วันนี้ก็มารีวิวหน้ากาก น้องทรพีนะครับผม ชื่อสแรงเลยนะ แต่นี่ก็คือชื่อของหน้ากากตัวนี้นะครับผม ก็อย่างว่านะควาย นี่เลย หน้ากากน้องทรพี โอเค ก็ไม่มีอะไรมากนะผมเป็นหน้ากากควายนะ เวลาเห็นนะผมก็จะเห็นนี่นะผม ใส่พอดีกับหัวอ้อแล้วก็ยังมีลูกเล่นอีกนะครับ ลูกเล่นก็คือนี่ จูงจมูก แล้วก็สนตะพายนะครับผม ลูกเล่นเนาะ ลูกเล่นไม่มีอะไรมาก มีแค่เนี้ย ตอนนี้ผมนะทำเป็นแบบจูงจมูกนะครับ ไม่ได้ทำแบบสนตะพายทีเนาะ โอเค มันก็จะมีแบบ คร่าวๆประมาณนี้ นี่ก็จะเป็นด้านหน้า ด้านข้าง ด้านข้างแบบนี้นะครับผม โอเค นี่ก็จะเป็นหัว เก็บรายละเอียดดีมากนะครับผมเนี่ย <laughs> เก็บรายละเอียดดี ชิ้นงานก็ดีนะครับผม นี่เลย หน้ากากน้องทรพีนะผม คือคือไม่ใช่ค่าพ่อค่าแม่ แต่ว่าเป็นชื่อของไอ้ตัวนี้นะครับผมนี่ ชื่อไอ้ตัวนี้เลย ไม่รู้จะตั้งชื่ออะไร นั่งตั้งชื่อว่าหน้ากากน้องทรพีซะเลย เนอะ เฟรดดี้ฉบับควาย <laughs> นี่เลย หูก็กระดิกได้ นี่นี่นี่ ปากก็ขยับได้นะครับผมนี่ขยับได้ ลูกเล่นก็ตรงเชือกแล้วก็ตรงห่วงนี้นะครับผมเนี่ย โอเค ตัวนี้ก็สวัสดีนะครับผม โอเค ไม่มีอะไรแล้วนะ จบ บ๊ายบาย โอเค